สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนพรสอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าคุณครูจะมาสอนในวิชาอะไร อยากรู้ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมือง ซึ่งวิชานี้นะคะจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของวิชา กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ เพื่อนำไปปฏิบัตินะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องความกตัญญูกตเวที ต่อครูและโรงเรียน ก่อนที่เราจะไป แสดงความกตัญญูต่อครูและโรงเรียนนั้นนะคะ เรามาทบทวนเรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหรือแม้กระทั่งคนข้างข้างบ้านหรือใครๆก็ได้ที่ให้ความช่วยเหลือเรานะคะ อันดับแรกเลยเราต้องมารู้จักความหมายของความกตัญญูกตเวทีก่อนนะคะ ความกตัญญูกตเวทีหมายถึง ความสำนึกในบุญคุณของผู้มีพระคุณของผู้อื่นนะคะ เรารู้จักตอบแทนบุญคุณท่านนะคะ ที่ท่านคอยอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูเรานะคะ ให้เรานั้นเจริญเติบโตขึ้นมาทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา พี่หรือแม้กระทั่งคนอื่นๆนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือเรา เราก็ต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอย้อนนิดนึงนะคะ เรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ทำไมต้องไปมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เป็นบุคคลที่ให้ความนะคะ สำคัญมากเลยก็คือเป็นผู้ที่ให้กำเนิดเรานะคะ พ่อแม่เป็นผู้ที่ให้กำเนิดเรานะคะ พอให้กำเนิดเรามาปุ๊บ พ่อก็ต้องออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงเรานะคะ แม่ก็ต้องคอยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำตั้งแต่เราเป็นเด็กเป็นทารกที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย แม่ก็ต้องป้อนข้าวคอยเช็ดตัวคอยหายาหาอะไรมาให้เราทานนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดนะคะ และเป็นบุคคลที่นักเรียนจะต้องตอบแทนบุญคุณมากที่สุดนะคะ เพราะถือว่าเป็นบุคคลที่ให้กำเนิดเรา แล้วคอยอบรมเลี้ยงดูสั่งสอนเรานะคะ จนกระทั่งเราเจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้นะคะ จนกระทั่ง นักเรียนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในบางอย่างนะคะ เป็นบ้านหลังแรก นะคะที่ให้ความรู้กับนักเรียนก็คือพ่อแม่พอเลี้ยงดูนักเรียนเจริญเติบโตมาปุ๊บคนที่สอนนักเรียนก็คือพ่อแม่ครูคนแรกของนักเรียนก็คือพ่อแม่ นะคะสถานที่ให้ความรู้ หลังแรกของนักเรียนก็คือบ้าน นะคะสองอย่างนี้สำคัญนะคะคุณครูคนแรกพ่อแม่สถานที่ให้ความรู้หลังแรกก็คือบ้านนั่นเองนะคะฉะนั้นนักเรียนจะต้องแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ นะคะ ในบ้านก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ให้เป็นอย่างดีช่วยงานบ้านบ้างในสิ่งที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะอันไหนที่เกินกว่าที่นักเรียนจะทำนักเรียนก็ไม่ต้องทำ ทำเท่าที่เราสามารถทำได้เพราะเรายังเป็นเด็กอยู่นะคะอันนี้คือความกตัญญูกตเวทีต่อครอบครัวนะคะอันดับแรกเลยก็คือพ่อแม่แล้วก็บ้านของนักเรียนนะคะ ต่อมานะคะเมื่อบ้านและพ่อแม่เป็นครูคนแรกเป็นสถานที่หลังแรกแล้วนะคะก็มาดูนะคะต่อมานักเรียนจะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อใครนะคะต่อคุณครูและก็โรงเรียนทำไมนักเรียนจะต้องมาแสดงความกตัญญูต่อคุณครูและโรงเรียน เพราะนะคะเพราะว่านะคะโรงเรียนเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้นะคะเหมือนที่คุณครูเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ก็เที่ยวกับบ้านหลังที่สองของนักเรียนนั่นเองนะคะ แล้วทำไมต้องแสดงความเคารพต่อคุณครู ก็เพราะว่านะคะพ่อแม่เป็นครูคนที่หนึ่งถูกต้องไหมคะสั่งสอนนักเรียนตั้งแต่นักเรียนเกิดมาคอยสอนคอยสั่งนักเรียนให้เรียนเป็นคนดีฉะนั้นนะคะครูจึงเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองของนักเรียน ซึ่งครูอยู่ในโรงเรียนครูก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ อบรมสั่งสอนนักเรียนให้นักเรียนเป็นคนดีและมีความรู้บางคนมาโรงเรียนไม่สบายปวดหัวตัวร้อนคุณครูก็เปรียบเสมือนพ่อแม่ของนักเรียนคอยดูแลตัวร้อนก็จะเอายาให้ทานนะคะอาเจียนก็จะคอยเช็ดคอยล้างให้นักเรียนเหมือนกับ แม่ของนักเรียนคนที่สองเลยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่นะคะมีความสำคัญต่อนักเรียนที่นักเรียนจะต้องแสดงความกตัญญูกตเวทีถึงแม้ว่าคุณครูนั้นจะไม่ได้เป็นผู้ที่ให้กำเนิดนักเรียนก็ตามแต่คุณครูก็ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญที่ คอยอบรมสั่งสอนและให้ความรู้กับนักเรียนเพื่อที่นักเรียนนั้นจะได้มีความรู้ติดตัวไปจนโต นะคะถ้าใครมีความรู้นักเรียนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มันจะติดตัวเราไปจนกระทั่งเราตายเลยนะคะเราจะไม่มีวันที่จะอดอยาก ไม่มีวันที่จะอดตายเพราะเรามีความรู้เราสามารถใช้ความรู้ที่เรามีนะคะไปประกอบอาชีพ ไปหาเลี้ยงชีพของเราให้เรานั้นมีชีวิตอยู่ นะคะดำรงชีวิตได้อยู่อย่าง มีความสุข นะคะสมบัติของพ่อแม่เลย ที่มอบให้ นักเรียนอยากรู้ไหมคะคืออะไร ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง สมบัติที่พ่อแม่ให้ลูกทุกๆคนก็คือความรู้ใครที่มีความรู้นะคะจะได้เปรียบคนอื่นมากคนที่ไม่เรียนหนังสือไม่มีความรู้จะได้เปรียบมากเลยนะคะเพราะว่าเรามีความรู้เราสามารถเอาความรู้ที่เราได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งจบปริญญาตรีหรือแม้กระทั่งใครบางคนไม่ได้จบแต่เรามีความรู้เราก็สามารถใช้ความรู้ของเรานั้นไปประกอบอาชีพนะคะในการเลี้ยงดูตนเองนะคะให้มีชีวิตอยู่รอดได้นะคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็จะมีข้อปฏิบัติที่นักเรียนสามารถแสดงออกนะคะถึงความกตัญญูกตเวทีนะคะจะมีสองอย่างนะคะอันที่หนึ่งก็คือต่อคุณครูก่อน นะคะนักเรียนสามารถแสดงออกได้ยังไงหนึ่งนักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนเวลาคุณครูสอนฟังคุณครูอธิบายให้เข้าใจ นะคะสองเข้าไปหาคุณครูนะคะเพื่อช่วยเหลือท่าน นะคะบางท่านก็อาจจะไม่ต้องการความช่วยเหลือแต่เราก็เข้าไปหาท่านนะคะสามรู้จักพึ่งเพื่อให้เกิดปัญญาอันไหนที่เราไม่เข้าใจเราสงสัยอะไรเราไปหาคุณครูได้ไปถามคุณครูให้คุณครูอธิบายเพื่อที่จะให้เรานั้นได้เข้าใจขึ้นนะคะสี่ก็คือยอมรับฟังคำแนะนำของคุณครูแล้วก็เอาคำแนะนำที่คุณครูแนะนำเรามาเสนอแนะมาไปปฏิบัติตามนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้คือนะคะการแสดงออกถึงคุณครูแล้วใช่ไหมคะต่อไปเป็นการแสดงออกต่อโรงเรียนบ้าง ต่อโรงเรียนก็มีเหมือนกันหนึ่งนักเรียนจะต้องตั้งใจเรียน นะคะสองรักษาชื่อเสียงของโรงเรียนไม่ทำให้โรงเรียนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง นะคะสามปฏิบัติตนตามกฎ กฎระเบียบของโรงเรียนอันไหนที่ให้ปฏิบัตินักเรียนปฏิบัติตามอันไหนคือข้อห้ามไม่ควรทำนักเรียนก็อย่าทำเพื่อที่จะไม่ให้ผิดกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะสี่ก็คือรักษาทรัพย์สินของโรงเรียน นะคะอย่าทำให้ทรัพย์สินของโรงเรียนเสียหายเช่นโต๊ะเก้าอี้ นะคะฝาผนังห้องเรียนอย่าเอาดินสออย่าไปขีดไปเขียนตามโต๊ะเก้าอี้นะคะอย่าไปขีดเขียนตามฝาผนังให้สกปรกเลอะเทอะนะคะอันนี้ก็เท่ากับเป็นการรักษาทรัพย์สินของโรงเรียนแล้วนะคะข้อที่ห้าก็คือการดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนนะคะโดยเฉพาะในห้องเรียนนักเรียนจะต้องอยู่ในห้องเรียนถ้าห้องเรียนของนักเรียนสกปรกก็จะเกิดนะคะเชื้อโรคขึ้นมานะคะนักเรียนก็จะไม่สบายได้จะต้องดูแลรักษาความสะอา ดนะคะเพราะว่าโรงเรียนหรือห้องเรียนเนี่ยถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของนักเรียนและนักเรียนจะใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนมากกว่าอยู่ที่บ้าน ฉะนั้นนักเรียนจะต้องช่วยกันดูแลความสะอาดของห้องเรียนเราของโรงเรียนเราให้สะอาดน่าอยู่เพื่อจะได้ไม่เกิด เชื้อโรคนะคะ ไม่มีขยะนะคะไม่ส่งกลิ่นเหม็นโรงเรียนสะอาดน่าอยู่เราก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นสดชื่นสะอาดปราศจากเชื้อโรคนะคะอันนี้คือนะคะการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูและโรงเรียนนะคะที่คุณครูมาพูดมาหมดทุกข้อนี้นะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้ นะคะทุกคน นะคะไม่มีอะไรที่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ มี คำนะคะ แสดงออกถึงความกตัญญูกับนักเรียนแค่นี้นะคะมีใครสงสัยอะไรอีกไหม ที่คุณครูพูดไปนี้ไม่เข้าใจตรงไหนถามคุณครูได้นะคะคุณครูจะได้อธิบายเพิ่มเติม นะคะมีไหมคะ มีไหมเอ่ยถ้าไม่มีนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้จะให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดนะคะข้อปฏิบัติที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูและโรงเรียนนะคะเขียนนักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะเขียนหนังสือสวยๆตั้งใจเขียนหัว กลมตัวตรงนะคะระบายสีให้สวยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบนะคะการนะคะ สอนเรื่องหน้าที่สอนเรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูและโรงเรียนไว้เท่านี้นะคะแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไป